โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้พามาดูภาพหลุดนะครับผมของเมสซี่นะ เมสซี่ทั้งสี่ภาพนี้ มีอะไรที่เหมือนกันแต่ไม่เหมือนนะครับผมไม่เหมือนก็คือสโมสรกับทีมชาตินั่นแหละนะครับผมแต่การ์ดนี้ มันเป็นการ์ด GOAT นะครับผมถ้าแปลตรงตัวก็แพะ <laughs> การ์ดแพะนะครับผมนะการ์ด GOAT ของโคนามิได้ตั้งชื่อขึ้นมานะฮะก็ อารมณ์คล้ายๆน่าจะคล้ายๆ Iconic Moment ของปี 22 นะฮะ น่าจะคล้ายๆ ฉากพื้นหลังสีชมพู นะครับผม มีตัวนี้สีฟ้า อารมณ์แบบอาจจะ boost ค่าพลังได้ด้วย ผมว่านะ อาจจะ boost ค่าพลังได้ด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Legendary เนี่ยทั้ง Carry Over ทั้งธรรมดาเนี่ย อารมณ์คล้ายๆแบบไปเป็นตำนานหมดแล้วนะครับผมเป็นตำนานแล้วการ์ดใหม่ๆเริ่มมาแล้ว Epic อะไรเงี้ย การ์ด Epic ก็เริ่มมาเนี่ยการ์ด GOAT อีกนะครับผม ซึ่งคุณไม่ได้ spoil ออกมาก็นานแล้วนะไอ้การ์ดเนี่ย spoil มานานแล้วที่เป็นรูปของรูเมนิเก้นะแต่รอบนี้เป็นเมสซี่นะครับผมเป็นภาพหลุดนะแต่ยังไม่ได้มีการยืนยันพวกแบบ ค่าพลังนะแล้วก็วันที่จะมาให้เปิดนะฮะแต่ภาพนี้แน่นอนมีลายเซ็นด้วยว่ะ เฮ้ย มีลายเซ็นด้วยนะ ฮะก็รูปแรกครับผมเป็นของบาซ่านะเป็นของบาซ่าเตะเมื่อวันที่ 22 เดือน 10 2008 นะปีนี้ปี 2008 นะ เมสซี่เวอร์ชันนี้คล้ายๆ Iconic Moment เลยนะครับผม น่าจะคล้ายกันผมว่าน่าจะคล้ายกันมีวันที่โดดเด่นอะไรเงี้ยวันที่เล่นดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็วันที่ 14 เดือน 4 2009 นะแล้วก็ทีมชาติครับผม ทีมชาติ 2010 อันที่ 8 เดือน 10 เฮ้ยอันนี้ก็ 2010 เหมือนกันดิ นะจะมา2เวอร์ชันได้นะ จะมา2เวอร์ชันได้เหรออันนี้วันที่ 8 เดือน 10 2010 อันนี้ที่เหมือนกันว่ะ เหมือนกันว่ะแต่รูปไม่เหมือนนะแต่รูปไม่เหมือน นะฮะแล้วก็ ส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวน่าจะ boost ได้ boost ค่าพลังได้จับลงทีมบาซ่าจะขึ้นไปแบบ101 102อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่นะ แต่ปีนี้ยังไม่เจอแบบ101นะตันเต็มที่100นะครับผมตันเต็มที่100นะฮะถ้าเมสซี่เวอร์ชันนี้มาแล้วตัน100ก็ไม่ว้าวนะเอาจริงก็ไม่ว้าวนะฮะแต่แบบเปิดปุ๊บ boost แล้ว เรียบร้อยอะไรคือพร้อมลงเล่น100เท่ากับตัวอื่นๆเท่ากับตัว standard ก็ไม่เอานะ <laughs> ก็ไม่ว้าวนะทำมาอย่างดิบดีสุดท้ายก็ตัน100อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมสซี่มันตัน100อยู่แล้วนะเมสซี่อ่ะทุกเวอร์ชันเลยมัน100อยู่แล้วนะและค่าพลังข้างในมันก็แทบไม่ได้ต่างกันเลย นะฮะ โอเค โอเคโอเคประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ต้องดูว่ามันเป็นแบบไหนบูทได้หรือเปล่า นะฮะซึ่งปกติมันบูทได้อยู่แล้วนะ <laughs> ปีนี้มันบูทได้อยู่แล้วทุกคนอยู่แล้วนะอาจจะบูทเพิ่มอีกไงอะไรเงี้ยโอเคเป็นภาพหลุดนะครับผมยังไม่มีการยืนยันว่าให้เปิดวันไหน นะฮะแล้วก็ค่าพลังยังไม่มีการยืนยันแต่ มาแน่นอนนะมาแน่นอนนะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นลาบ๊ายบาย let's go.